ตนสูตร พระผู้มีพระภาคตรัสรัตนสูตรดังนี้ว่า ผู้ทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้นดิน หรือสิงสถิตอยู่ในอากาศที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ขอให้ผู้ทั้งปวงจงเป็นผู้มีใจดี และจงฟังภาษิตโดยเคารพเถิด เพราะเหตุนั้นแล ผู้ทั้งปวง ท่านจงใคร่ครวญจงแผ่เมตตาต่อหมู่มนุษย์ด้วยเถิด มนุษย์เหล่าใดนำเครื่องเซ่นสรวงมาให้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะเหตุนั้นขอท่านทั้งหลายอย่าประมาท จงรักษามนุษย์เหล่านั้นด้วยทรัพย์เครื่องปลื้มใจ หรือรัตนชาติที่ประณีต ใดๆที่มีในโลกนี้ในโลกอื่น หรือ ในสวรรค์ ทรัพย์หรือรัตนชาตินั้นๆที่เสมอด้วยตถาคตไม่มี นี่เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า พระศากยมุนีผู้มีพระหทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใดอันเป็นที่สิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรมอันประณีต ไม่มีธรรมใดๆที่เสมอด้วยธรรมนั้น นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจะนี้ ขอให้มีความสวัสดี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐตรัสสรรเสริญสมาธิใดว่าเป็นธรรมสะอาดตรัสถึงสมาธิใดว่าให้ผลตามลำดับ สมาธินั้นที่เสมอด้วยสมาธินั้นไม่มี นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี บุคคลหนึ่งร้อยแปดจำพวก ที่สัตตบุรุษสรรเสริญ ซึ่งจัดเป็นบุคคลสี่คู่ เป็นสาวกของพระสุคต เป็นผู้ควรแก่ทักษิณา ทานที่เขาถวายในบุคคลเหล่านั้นมีผลมาก นี่เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี บุคคลเหล่าใดในศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้า เป็นผู้ประกอบตนไว้ดี มีใจมั่นคง หมดความห่วงใย บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าบรรลุอรหัตผล อย่างลงถึงอมตะนิพพาน รับรส ดับสนิทแบบได้เปล่า นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี สัตบุรุษใดพิจารณาเห็นแจ้งอริยสัจ เราเรียกสัตบุรุษนั้นว่า มีอุปมาเหมือนเสาเขื่อนที่ฝังลงดินอันไม่หวั่นไหวเพราะลมที่พัดมาจากทิศทั้งสี่นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดีพระโสดาบันเหล่าใดรู้แจ้งอริยสัจที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งแสดงแล้วถึงแม้ว่าพระ โสดาบันเหล่านั้นจะประมาทไปบ้างท่านเหล่านั้นก็จะไม่ถือกำเนิดในภพที่แปดนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดี พระโสดาบันนั้นละธรรมสามประการคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาและ ศีลัพพตปรามาสพร้อมทั้งการบรรลุโสดาปัตติมรรคได้แล้วแม้จะมีกิเลสบางอยู่เหลืออยู่บ้าง พระโสดาบัน นั้นพ้นแล้วจากอบายทั้งสี่และจะไม่ทำ อภิธานหกนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดีถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นจะทำบาปกรรมทางกายทางวาจาหรือทางใจ ไปบ้าง ท่าน ก็ไม่ ปกปิดบาปกรรมนั้นไว้เรากล่าวว่าผู้เห็นบทแล้วไม่อาจทำอย่างนั้นได้ นี้เป็นรัตนะอันประณีตใน พระสงฆ์ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดีพุ่มไม้งามในป่าซึ่งมียอดออกดอกบานสะพรั่ง ในต้นเดือนห้าแห่งคิมหันฤดูงามอย่างยิ่งฉันใด พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมอันประเสริฐที่ให้ถึงนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งฉะนั้น นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความ สวัสดีพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงรู้ธรรมอันประเสริฐทรงประทานธรรมอันประเสริฐทรงนำทางอันประเสริฐมาให้ ทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมกว่าใครๆได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐไว้ นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดีพระขีณาสพเหล่าใดสิ้นภพเก่าแล้วไม่มีการเกิดใหม่ทั้งมีจิตเบื่อหน่ายในภพที่จะเกิดต่อไป ท่านเหล่านั้นชื่อว่ามีพืชสิ้นแล้วไม่มีฉันทะงอกแล้วเป็นปราชญ์ย่อมดับ สนิท เหมือนประทีป ดวงนี้ดับไปนี่เป็นรัตนอานประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจะนี้ขอให้มีความสวัสดีท้าวสักกะจอมเทพกราบทูลเป็นคาถาดังนี้ว่า ผู้ทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้นดินหรือสิงสถิตอยู่ในอากาศที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมพระตถาคตพระพุทธเจ้าที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้วขอให้มีความสวัสดีผู้ทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้นดินหรือสิงสถิตอยู่ในอากาศที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมพระธรรมของพระตถาคตที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้วขอให้มีความสวัสดีผู้ทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้นดินหรือสิงสถิตอยู่ในอากาศที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมพระสงฆ์ของพระตถาคต ที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้วขอให้มีความสวัสดีพระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่า ถ้าเห็นว่าจะได้สุข อันยิ่งใหญ่ด้วยการเสียสละสุขอันเล็กน้อย นักปราชญ์เพึงเสียสละสุขอันเล็กน้อยเพื่อเห็นแก่สุขอันยิ่งใหญ่ข้อความเหล่านี้มานายพระสูตร ขุททกนิกายขุททกปาฐะพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่หกหน้าที่เก้าพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและจะได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมในรัตนสูตรสืบต่อไปเจริญพร